เตรียมพบกับกิจกรรมปั่น Slow life เมืองต้องห้ามพลาด พลัส ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยจักรยาน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริก กันยงวัฒนาจำกัด และเนชั่นทีวี จัดกิจกรรมปั่น Slow life เมืองต้องห้ามพลาด พลัส เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยจักรยาน รับเทรนด์คนไทยฮิตปั่นจักรยาน พร้อมกันนี้มิตซูบิชิอิเล็กทริกยังร่วมหนุนการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสร้างประโยชน์แก่ชุมชน ตลอดเส้นทางปั่น ห้า ภาค ห้า จังหวัด โดยนางสุจิตราจงชาญสิทโธ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มิสเตอร์ยาสุชิโมริยามะ กรรมการผู้จัดการมิตซูอิเล็กทริก นายอนันต์บรรเจิดธรรม และคุณนงนาถหานวิไล จากเนชั่นบรอดแคสติ้ง ให้รายละเอียดการจัดกิจกรรม โครงการปั่นจักรยานภายใต้แนวคิดปั่น Slow life เมืองต้องห้ามพลาด พลัส ใน ห้า ภูมิภาค ห้า จังหวัด เพื่อสร้างทางเลือกใหม่ในการท่องเที่ยว ให้กับกลุ่มคนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน ได้มีโอกาสปั่นเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งจะเพิ่มความสนุกสนาน พักผ่อนหย่อนใจอีกแบบหนึ่ง ทั้งยังช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสุขภาพ และสร้างรายได้ให้กับแหล่งท่องเที่ยวตามชุมชนต่างๆ ตามกระแสที่คนไทยหันมาปั่นจักรยานกันอย่างคึกคัก ทำให้เกิดการท่องเที่ยวด้วยจักรยานเพิ่มมากขึ้น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเล็งเห็นโอกาส ใช้กระแสความตื่นตัวดังกล่าว เป็นกลยุทธ์ในการทำตลาดการท่องเที่ยวภายในประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดเงินหมุนเวียนในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆ ตอบสนองนโยบายรัฐบาลที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก กิจกรรมครั้งนี้เป็นการปั่นชิลๆ สัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ใน ห้า ภูมิภาค ห้า จังหวัด ได้แก่เส้นทางที่ หนึ่ง ทะเลน้อย ทะเลบัวสีแดงสด ที่บานสะพรั่งในยามเช้าต้อนรับนักท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุง เตรียมปั่นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เส้นทางที่ สอง ทุ่งโปรงทอง ความงดงามอลังการกับต้นโปรง เมื่อสัมผัสกับแสงอาทิตย์ จะสะท้อนแสงทำให้เหมือนเป็นป่าไม้สีทองอร่ามไปทั่วทุกพื้นที่อันกว้างใหญ่ในจังหวัดระยอง พร้อมปั่นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เส้นทางที่ สาม ทุ่งดอกกระเจียว ความสวยงามของดอกกระเจียวสีชมพูที่ หนึ่ง ปีจะมีให้ชมเพียง สาม เดือนในจังหวัดชัยภูมิ เชิญร่วมปั่นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เส้นทางที่ สี่ องค์พระปฐมเจดีย์ ตื่นตากับองค์เจดีย์สูงเสียดฟ้า ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ในจังหวัดนครปฐม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม และเส้นทางที่ ห้า พระธาตุหริภุญชัย สัมผัสกับเจดีย์สีทองอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองให้ผู้ที่ศรัทธาได้กราบไหว้สักการะขอพรในจังหวัดลำพูน พร้อมปั่นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ซึ่งนักปั่นยังจะได้มีส่วนร่วมกับชุมชนต่างๆ เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของแต่ละชุมชนที่ไม่ได้มีให้เห็นทั่วไป อาทิ การทำประมงแบบยกยอ การสานหัตถกรรมจากกระจูด การนำดอกบัวมาประดิษฐ์เพื่อบูชา ชิมผลไม้ท้องถิ่นจากสวน สินค้าโอท็อปของแต่ละชุมชน และชมวิถีชีวิตที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย โดยจะได้ร่วมกิจกรรมเพื่อประโยชน์แก่สังคมกับมิตซูบิชิ พัฒนาชุมชน ช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การเรียนแก่เยาวชนในท้องถิ่น และปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้เพิ่มขึ้น
ททท.ก็ได้ร่วมกับ The Nation เนี่ยทำการปั่นจักรยานแบบรณรงค์นะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ใช้จักรยานให้มากขึ้นในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เข้าไปปั่นในเมืองต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยสร้างเลนจักรยานนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้กับนักปั่นจักรยานเข้าไปท่องเที่ยวนะคะ เราก็อยากจะให้การปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยกระจายตัวสู่เมืองรอง หรือว่าเมืองที่มีศักยภาพ แล้วก็ประกอบกับโครงการของเมืองต้องห้ามพลาด พลัส ของททท.ก็ยังดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อเนื่องมานะคะ แล้วทุกกิจกรรมทุกโครงการที่เราปั่นใน ห้า จังหวัดเนี่ยเราจะเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนเรียนรู้นะคะว่าแต่ละชุมชนมีวิถีชีวิตอย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางโดยลักษณะของการปั่นแบบ Slow life นะคะคือเข้าไปแล้วเนี่ยเรียนรู้ชุมชนและให้ชุมชนเนี่ยเกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะโครงการนี้เริ่มแล้วนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายนนะคะเราจะมีโครงการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวอีกหลายรูปแบบนะคะขอให้ติดตามจากโครงการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในระยะต่อไปด้วยค่ะ
ผู้ที่สนใจร่วมปั่น Slow Life เมืองต้องห้ามพลาด พลัส ในครั้งนี้ ติดตามข้อมูลรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์ nation tv dot tv slash slow life bike trip และ Facebook Slow Life Bike Trip พร้อมร่วมทำกิจกรรมบนโซเชียลมีเดียด้วยการถ่ายภาพสิ่งที่คิดว่าต้องห้ามพลาดในเส้นทาง และโพสต์ขึ้น Facebook Slow Life Bike Trip เพื่อลุ้นรางวัลอีกมากมาย